พูดถึงตำไทยนี่บาดนี้ขนมหวานไทยนะ ใครเห็นตัวเด่นไปแล้วหรือใครเห็นตัวเต็มไปแล้วนะครับพิมพ์ให้ทราบหน่อยนะเพราะว่า น่าจะปล่อยลงใน กลุ่ม ไปเมื่อเช้า นะครับ ในห้องก็ลงไปแล้วนะครับเป็นบางห้อง ที่ไม่มียูทูบเบอร์อยู่มี2ห้องที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของอาจารย์นะครับเพราะว่าอาจารย์จะแยกที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์มันมี2ห้องเพราะห้องหนึ่งมันได้แค่500คน นะครับใครเห็นแล้วและ งวดที่แล้วนะครับใครโชคดีบ้างเนาะนะเพราะนั้นอาจารย์ถึงเอาแบบที่ไม่คนหลงประเด็นจะเป็นตัวเด่นตัวที่ฟันนะคราวที่แล้วฟันไปที่ คุณณัฐิยาเนาะโอเคนะ จากคนเดียวนี่บ่ มีใครรู้ตัวเด่นเลขวิ่งเงินล้านบ้างอีกเดี๋ยวขอถามก่อนเดี๋ยวจะได้ ทำความเข้าใจนะครับ ทำความเข้าใจ เดี๋ยวจะได้บอก อาจารย์เป็นผู้ให้แนวทางเพราะต้องมาถามหรอกอาจารย์มีบ้านไหมซื้อไหมอะไรไม่อาจารย์ไม่รู้เพราะว่าอาจารย์สนับสนุน แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยลิขสิทธิ์ มีเอาให้ดูเนี่ยนะอันนั้นแล้วแต่ใครจะไปหาซื้อที่ไหนอย่างไร นะครับ มันไม่ใช่เรื่องดีเด้พี่น้องที่มาแนะนำคนเล่น การพนันโน่นนี่นั่นสื่อหันสื่อนี้คือเจ้าเนี่ยมันบ่แม่น <laughs> เพราะว่า มันมีปัญหาเรื่องเพจก่อนก็ นะเพราะคนมาเม้นอยู่แบบนี้แหละนะครับ AI มันจับ เข้าใจเนาะโอ้แสดงว่ารู้หลายคนเนาะนะครับแล้วทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณ ภาวิไล2นะ คุณพันนี2ก็คือตัวเด่นเลขวิ่งเงินล้านเลยนะพี่น้อง ฟันตัวเดียวนะปกติตัวเด่นของอาจารย์มันจะมี2ตัว นะครับ นะจะมี2ตัว ในที่ทำมา อันนี้ก็เอาตัวที่มันวิ่งมันเดินแล้วก็ชัวร์ๆได้เป็นหลัก10นะครับนะ ทุกทีมันจะเป็นหลัก10และหลักหน่วยเนาะที่เอามาให้เป็นของใบฟ้า นะครับ แล้วก็ คราวที่แล้วเราก็มาไลฟ์ในเพจน้ำปลาร้านี้นะพี่น้องใคร ได้บ้างนะเอาถามอีกทีหนึ่ง นะใครได้บ้างเนี่ยนะใครซื้อแบบไหนอย่างไร นะ ใครดูไลฟ์สดว่า ถ้าใคร อยากเล่นเนี่ยอยากตัดเล่นก็ให้ดูนะครับตัดเล่นในเลขท้ายชุด3ตัวเนี่ยมันมี3หางนะ46 47 48แต่ส่วนตัวชอบ46ก็จะว่าอย่างนี้ เอางวดนี้ก็จะบอกว่าชอบตัวไหนก็จะขึ้นลักษณะนี้ มีใครได้ไหมล่ะ <laughs> หรือเบิ่งซื่อๆบ่แน่ใจ ยังไปตามทางอื่นอยู่ นะครับนะ จะเข้าพรรษาใน วันสองวันข้างหน้านี้นะครับ จะได้เกิดพลัง วันขลังนะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันอาสาขบูชานะครับแล้วก็ตามด้วยเข้าพรรษานะกุศลผลบุญเนี้ย นะที่จะได้ทำจะได้หนุนได้ส่งกันเนี้ยนะครับ น้ำปลาร้าแอดไลน์นี้ใช่ไหมถูกต้องนะครับไลน์นี้นะอยู่บนหัวในแอดน้ำหน้า KSS ขีดกลางพลัด นะครับ เพื่อเราจะได้กองพวกมิจฉาชีพทั้งหลายเนี่ยแหละนะครับทุกคน เราได้ทำบุญได้ของไปใช้ด้วยนะ ได้อยู่กับ อาจารย์ตัวเป็นตัวจริงๆเนี่ยไม่ต้องไปหลงนะครับว่า ของปลอมนะส่วนมากปลอมเลยนะพี่น้องนะหลงเข้าห้องแนวทางโน่นนี้นั่นอาจจะเอารูปอาจารย์ไปเพราะฉะนั้นนะครับของอาจารย์นะจูน ในเป็นรูปแบบบริษัทนะครับถ้ามีคนหลอกโอนเงินเป็นนาย หรือเป็นนางสาวอะไรก็แล้วแต่เป็นชื่อบุคคลคือกลุ่มมิจฉาชีพนะครับอาจารย์เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด KSS Plus 4289 นะครับนะในรูปแบบบริษัท พี่น้องเพื่อความน่าเชื่อถือ นะแม้แต่เพจก็ยังเป็น ขึ้นทะเบียนกับทางเฟซนะครับ ตรวจสอบได้นะครับ ได้46เล่นบนล่างเลยค่ะอาจารย์มันมีแค่หางมีเท่านี้หางเนาะอาจารย์ทำ5หางอาจารย์ก็กลับบนล่าง ก็จะทำแบบนี้ล่างก็คือลอตเตอรี่พี่น้องคิดว่าถ้าเราเล่นลอตเตอรี่เนี่ย นะเราก็ไม่ต้องไปเล่นล่างถ้ามันออกล่างเนี่ยก็คือลอตเตอรี่เนี่ย2ตัวนี้มันก็เป็นล่างอยู่แล้วเนาะถ้าไปออกบนเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วเนาะ วิธีเล่นอาจารย์จะทำแบบนี้เลยแต่มันเข้า3ตัวเมื่อกี้ นะ2 4 6เนี่ย มันก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นบนนะครับใจจริงเนี่ยชอบ ล่างมันจะได้2เด้งเนี่ยได้ทั้งลอตเตอรี่แต่ บนถ้าจะมาก็ให้มา3ตัวจะเป็นแบบนี้งวดที่แล้วเนี่ยพี่น้อง นะมันไม่ได้ตังค์ได้พี่น้อง มันต้อง6ตัวเท่านั้นในรางวัลที่1เนี่ย นะ อ่ะ วันนี้นะครับ เด่น2นะครับจะขยายความว่า มันมีตัวไหนนะใครพร้อมแล้วเนี่ย <laughs> ตะแลงตะแลงใครพร้อมดูแล้วเนี่ยอ่ะ ครับ ไม่แน่เด้อพี่น้องนะท่านกับท่านแคปท่านนะอาจจะ ไลค์แล้วอาจจะลบ ไลค์ออกเดี๋ยวจะให้ ปล่อยไว้อย่าง นั้นก็ประมาณ5 โมงเย็นหรือ6 โมง นะ อ่ะ ตัวเต็มนะครับสำหรับตำไทยนะใส่น้ำปลาร้ากรพายวด พี่น้องมิตรซ้ำนี่ นะครับวิ่งรุ่น2สังเกต นะครับชุด3ตัวหางแรก นะครับ ที่มันวิ่งชนกันเหมือน46งวดเมื่อกี้นะครับคือตัวแรก ได้บอกแค่นี้ก็เดี๋ยวพ่อหูเนาะ <laughs> นะครับชอบมาก นะครับถึงมากที่สุด นะครับท่านไม่เอ่ย ตามนี้เลย นะ ไม่แน่อาจจะออกตัวเดิมก็เป็นไปได้เมื่อกี้มันออกเท่าไหร่อะไรเนาะ246มันเป็น426ก็ยังมีนะพี่น้องนะเพราะว่ามันชนอยู่ใน ถ้ามันจะขึ้นมันก็อยู่ประมาณนี้ถ้าจะเป็นตัวเดิมที่มัน ประกบกันได้เลยนะครับเหมือน46งวดที่แล้วก็คือหางแรก ก็คือ420หรือ20นะครับ ท่านบอก นะครับชอบมากเดี๋ยวสิให้เบิ่ง16ใบ ก็คือตัวนี้ เนี่ยผ้าเหรียญให้เบิ่งพอธรรมดาเด้พี่น้องอ่ะเนี่ย ชุด5ใบเนี่ย2ชุดและชุด2ใบ3 3เนี่ยก็หนักไปตัวนี้ แต่หลักลอยหาบ่ได้พี่น้องเอ้ยจำเป็นนะ หลักร้อยเขาจันเป็น4นะถ้าอยู่กรุงเทพมันก็พอหาได้แต่ เขามาขายเนี่ย มันบ่มี นะครับ อ่ะลองลงมา ก็ประมาณนี้นะเด่นทุกหางนะ2เนี่ย เนี่ย226เนี่ย เพราะนั้นทุกหางที่ให้อาจารย์เล่นไปหมดเนี่ย นะครับนะ ประมาณนี้แต่หนัก16ก็คือ16 ชุด16ใบก็คือตัว แรก เนี่ยเรียนให้เบิ่ง ว่าแม่น คือผู้อื่นเนี่ยอาจารย์จัดกันมักก็ชอบก็จัด เชื่อไม่เชื่อก็ แล้วแต่เนาะนะแล้วแต่นะ กุศลผลบุญบางคนก็ทำบุญร่วมกันเคมีตรงกัน เคยทำบุญกับอาจารย์ถูกมันก็ จะได้มีโชคด้วยกันนะครับเพราะนั้นก็อันนี้มันเป็นเงินเทวดาพี่น้องนะ จัดได้ก็ ต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะเคยทำบุญก็อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งก็ทำบ้าง นะครับนะทุกวันพระหรือวันโกนเนี่ยวันพระอาทิตย์ละครั้งเนี่ย หยอดกระปุก